สวัสดีครับ ช่างชายครับ บ้านหนองเม็ก ตำบลโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาวันนี้คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูการเปลี่ยนแตรนะครับ นะฮะ เปลี่ยนแตรครับ แตรรถไถ รถแทรกเตอร์ คูโบต้า คันนี้ครับ L3408 นะครับ นะ เปลี่ยนแตรกันหน่อยนะครับ เปลี่ยนจากแตรธรรมดามาใส่แตรหอยโข่งนะฮะ เพราะว่าแตรธรรมดานี่ เสียงมันจะเบานะ เสียงมันดังเบา เดี๋ยวมาดูแตร นี่แตร แตรเก่ามันแตรธรรมดานะ เสียงมันดังไม่ค่อยจุใจ เอาเดี๋ยวจะกดแตรให้ดู ฟังสักหน่อย ฟังเสียงแตร แตรเก่ามันจะดังเท่าใด ดังมากขนาดไหน เอา แรงไหม แรงไหม แรงอยู่ติ ฮะ แรงอยู่ แต่ว่าเสียงมันไม่เร้าใจนะ เสียงมันไม่เร้าใจ ก็เลยจะเปลี่ยนให้ดู เปลี่ยนเอาแตรหอยโข่งมาใส่ลองดูนะ ทดลองดู มา เข้ามา เข้ามาเลย เข้ามาตรงนี้ เข้ามาเลย ดูเลยนี่ การเปลี่ยน ใช้กุญแจเบอร์ 10 ตัวเดียวนะ ใช้กุญแจเบอร์ 10 ตัวเดียวนะ หมุนออกเลย หมุนน็อตออกเลย มีน็อตตัวเดียว นี่ น็อตเบอร์ 10 ตัวเดียวนะ นี่ น็อตกับแหวนเอาไว้นี่ แล้วจะมีขา ขาสองขานะ สายดำกับสายเขียวนะ ถอดออกเลยนะ ถอดยากแท้ล่ะ นี่ เอาแตรใหม่มาใส่นะ นี่แตรใหม่ ดูแตรใหม่สักหน่อย ดูแตรใหม่สักหน่อย เห็นไหม นี่ แตรใหม่ แตรหอยโข่ง เนี่ย แตรหอยโข่ง ได้มาใหม่ ก็เปลี่ยนลองดู เนี่ย เปลี่ยนลองดู เดี๋ยว ต่อสายลองดู นี่ ต่อสายลองดู ใส่สายไหนก็ได้มั้งเนาะ นะ สายดำกับสายเขียวนี่ใส่สายไหนก็ได้ เอาลองดู นี่ ทดลองดูซิว่ามันจะดังขนาดไหน ดูนะ ดู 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 เดี๋ยวจะกดให้ดู ดูสักหน่อย ฟังเสียงดูสักหน่อย นี่ เป็นยังไง เสียงดีไหม
แฮงกว่าเก่าบ่
แฮงกว่าเก่าไหม แรงกว่าเดิมไหม
แรง แรงแฮงอยู่
แรงกว่าเดิมไหม
แรงกว่าเดิม
นี่แกอยู่ตรงนี้ กดเลย กดหนึ่ง กดอีก กดแรงๆ พอ พอ ส่องดูนี่ ส่องดู ส่องดูซะก่อนมัน เปรียบเทียบเสียงดู เปรียบเทียบกันดู ฮะ ไปกดอีกสิ กดอีกที เทียบเสียงดู กดอีกที กดแรงๆ กดใหม่สิ ฟังเสียงให้เปรียบเทียบกันดูสิ กดแรงๆ จำๆ พอ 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 อันไหนมันจะดีกว่ากัน เนี่ย กดตัวนี้อีก เอาไปกด กดแรงๆ จำๆ พอ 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 พอ